สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะอ่ะแฟนผีใครดูบอลบ้างเมื่อคืนนี้ยกมือขึ้น ส่วนใครไม่ได้ดูบอลแล้วตื่นมาเช็คผลการแข่งขันเมื่อเช้า พอเห็นผลการแข่งขันแล้วเป็นอย่างไรบ้าง ไปดูไฮไลท์แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ พีชี่เนี่ยเมื่อคืนน่ะได้ดูสด สารภาพก็คือได้ดูสดแค่ครึ่งแรก ครึ่งหลังเนี่ยดูไม่ไหวแล้วหลับเพราะว่ามีงานเช้านะคะ แต่ว่ามาดูย้อนทั้งเกมเฉพาะครึ่งหลังอีกทีหนึ่งทีนี้หลังเกมเนี่ยแมนยูก็สามารถคว้าชัยได้1-0จาก ฮีโร่ ต้องใช้คำว่าฮีโร่นะ ให้ทั้งแฮร์รี่แม็กไกวร์เป็นฮีโร่ ให้ทั้งอังเดรโอนาน่าเป็นฮีโร่ เพราะเขาเป็นฮีโร่ในเกมนี้จริงๆนะคะสำหรับ2นักเตะคนนี้ก็ ต้องยอมรับว่าถ้าไม่มีทั้งอังเดรโอนาน่าไม่มีทั้งแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ย แมนยูจะไม่ได้3คะแนนแน่ๆนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลน่ะมันก็คือองค์ประกอบของทีมทั้งหมดนะคะ ทีนี้ ถ้าถามส่วนตัวพีชี่นะ ว่าโอเคแหละแมนยูเก็บ3คะแนน ดีใจไหมดีใจ แต่ยังไม่ได้ดีใจแบบ ดีใจจังเลยอ่ะเพราะว่าวิธีการเล่น สไตล์การเล่น รูปแบบแผนของเอริกเทนฮากมันก็ยังไม่ได้ลื่นไหลขนาดนั้น โดยเฉพาะเกมนี้นะทีมที่เราเจอคือ FC Copenhagen นะคะ ถ้าเทียบตามมาตรฐานแล้ว FC Copenhagen นะแม้ว่าจะเป็นลีก จ่าฝูงของเดนมาร์กแต่เขาก็ไม่ใช่ว่าแบบ โอ้โหซูเปอร์สตาร์ในระดับยุโรปนึกออกไหมคือตามมาตรฐานน่ะถ้าเป็นปกติของปีศาจแดงหมายความว่าอยู่ในช่วงที่ปีศาจแดงเฟื่องฟูฟอร์มดีฟอร์มแรงอ่ะ มันไม่ได้ต้องชนะ 1-0 เฉียดๆแบบนี้หรอกยกตัวอย่างถ้าให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับโคเปนเฮเกนในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยมันก็คงเป็นงานสบายๆของเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันดีตรงที่ทีมสามารถคว้าชัยเก็บ3คะแนนได้เรียกความมั่นใจได้แต่ว่ามันยังไม่ใช่แมนยูที่อยู่ในฟอร์มที่ดีทีนี้ถ้าเกิดว่าไล่เรียงกันไปนะคะตั้งแต่11ตัวจริงที่ลงสนามในเกมเมื่อวานนี้นะคะ11ตัวจริงนี่มาในระบบคือแต่ละสื่อเนี่ยเขาก็จะให้รูปแบบที่แตกต่างกันนะคะอย่างอันนี้บอกว่า 4 4 3 3 อย่างบางเว็บก็บอกว่า 4 2 3 1แต่หลักๆนะคะเซนเตอร์2คนแฮร์รี่แม็กไกวร์ใช่ละเรกิลอนยืนลงสนามได้มีเดียโกดาโลนะคะแล้วก็ในเกมเนี่ยมันก็จะมีบางช่วงบางตอนที่โซฟิยานอัมราบัตยืนโดดเดี่ยวในแดนกลางเหมือนเป็น 4-1-4-1 เลยแล้วแม็กโทมินาเอเนี่ยแทบจะสอดแทรกขึ้นไปยืนเป็นหน้าเป้าคู่กับราสมุสฮอยลุนในการเข้าไปทำประตูเลยด้วยซ้ำซึ่งไอจังหวะแบบนั้นเนี่ย หลายๆครั้งโดยเฉพาะในครึ่งแรกเนี่ยเราก็จะเห็นว่า มันมีรูโหว่ตรงกลางเยอะมาก คือแผงหลัง4ตัวยืนถูกไหมอัมราบัตรอเอาบอลจากแม็กไวก็ดีรอเอาบอลจากวารานก็ดีแต่ว่าโคเปนเฮเกนน่ะ เขาก็ไปรับกันซึ่งทำให้บอลจากอัมราบัตอ่ะพอมันจะส่งขึ้นไปมันส่งขึ้นไปไม่ได้เพราะมันไม่มีใครเล่นด้วยข้างๆมันก็ต้องจ่ายกลับหลังมาให้ กองหลังทั้ง4คนนี่แหละแล้วก็อาจจะวางบอลยาวอาจจะทำอะไรขึ้นไปนะคะก็เลยทำให้บางช่วงบางตอนเนี่ยบรูโน่เนี่ยขยับลงมาเป็นกองกลางตัวโฮบอลมายืนคู่กับโซฟิยานอัมราบัตทำให้เกมมันค่อนข้างลื่นไหลมากขึ้นซึ่งส่วนตัวพิชชี่เนี่ยก็มองว่าโอเคแหละสกอตแม็กโทมิเน่นะคะเขาก็มีดีเหมือนกันในการที่ขึ้นไปสอดแทรกยืน ในกรอบเขตโทษหาจังหวะซึ่งเมื่อวานนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีจังหวะเลยนะอย่างสกอตแม็กโทมิเน่แต่ว่ามันทำให้เกมไม่ลื่นไหลอ่ะเพราะมันไม่มีตัวขับเคลื่อน ตรงกลาง โซฟิยานอัมราบัตคนเดียวทำไม่ได้นะคะแล้วก็อย่างก่อนหน้านี้ใช้คาเซมิโร่ก็ทำไม่ได้เราจะเห็นว่าพอในช่วงครึ่งหลังที่เอริกเทนฮากมีการเปลี่ยนตัวนะคะเอาคริสเอริกเซนลงมาแทนโซฟิยานอัมราบัตเนี่ยมันก็แล้วแม็กโทมิเน่ไม่ขยับขึ้นสูงมากแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าอ่ะเกมมันค่อนข้างจะลื่นไหลมากขึ้น เพราะว่ามันมีตัวคอยเชื่อมเกมก็แอบงงว่าคริสเอริกเซนเนี่ยลงไปทุกครั้งเนี่ยมี Impact กับเกมทุกครั้งนะแต่ว่า เอริกเทนฮากก็ยังชอบจะ drop คริสเตียนเอริกเซนเป็นตัวสำรองไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะว่าการ drop คริสเตียนเอริกเซนเป็นตัวสำรองเนี่ยเนื่องจากว่าสภาพร่างกายไม่พร้อมหรือเปล่าแต่ถ้าสภาพร่างกายไม่พร้อมตลอด90นาทีลงก่อนไหมแล้วก็ครึ่งหลังเปลี่ยนตัวหรือว่ามันอาจจะเป็นอีกแง่หนึ่งก็คือ บางคนเขาก็มองว่า11ผู้เล่นตัวจริงที่ลงสนาม อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดที่มีเพราะถ้าดีที่สุดที่นี่มันเหมือนเราแบบแบหมดหน้าตักไปละแต่เนี้ยก็ใส่ที่ดีประมาณนึงแล้วก็พร้อมที่จะใส่ตัวทีเด็ดทีขาหรือตัวเปลี่ยนเกมลงมานะคะ ซึ่งแมนยูเนี่ย ในช่วง15นาทีแรกส่วนตัวพิชชี่นะดูแล้วเหนื่อย ใจจะวายเสียวจะโดนเมื่อวานนี้นะคะโคเปนเฮเกนมีโอกาสจบสกอร์14ครั้งเข้ากรอบไป4ครั้งนะคะแต่ก็ได้อังเดรโอนาน่าเนี่ยช่วยเซฟเอาไว้ให้ได้จริงๆโอนาน่าเนี่ยเซฟตั้งแต่ ในช่วงครึ่งแรกละแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยที่หลายๆคนเป็นประเด็นพูดถึงกันก็คือจังหวะการเซฟลูกจุดโทษนะคะในนาทีที่90+7คือ มันก็ ถือว่าเป็นจังหวะเรียกความมั่นใจนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยแมนยูได้ประตูขึ้นนำจากคนนี้เลยนั่นก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์นะ ซึ่งตอนที่แมนยูได้ประตูขึ้นนำจากแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยก็เป็นเพราะคริสเตียนเอริกเซนในนาทีที่ 72 จากจังหวะต่อเนื่องจากลูกเตะมุมถูกไหม แล้วบอลสกัดมาเข้าทางคริสเตียนเอริกเซนที่ยืนรออยู่ทางกราบขวาตรงกลางสนาม แล้วก็เลยวางบอลยาวเข้าไปให้กับแฮร์รี่แม็กไกวร์พอดิบพอดีเหมือนนัดกันแม็กไกวร์ยืนอยู่ที่เสา2แทบจะต้องไม่ต้อง take ตัวเลยอ่ะ ก็ยืนหม่งเข้าประตูไปนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาดีของแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วกัน เพราะว่าณตอนนี้ก็กลายเป็นว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยโชว์ฟอร์มดีให้กับทีมปีศาจแดง 3 เกมติดแล้วนะ พอมีโอกาสได้ลงสนามเป็นตัวจริงเนื่องจากว่าเซนเตอร์ตัวหลักคนอื่นๆเนี่ยมีปัญหาการบาดเจ็บ แล้วก็ ฟูลแบ็กบาดเจ็บจนลินเดเลิฟต้องไปยืนเป็นฟูลแบ็กทางซ้ายอะไรแบบเนี้ย เต็มกับเบนฟอร์ดที่ชนะ 2-1 จาก ประตูของสกอตต์แม็กโทมิเนเกมชนะ 1-0 กับเชฟยูนะคะ แล้วก็มาในเกมนี้ซึ่งก็เป็นประตูแรกในรอบหลายเกมของแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่สามารถยิงให้กับทีมปีศาจแดงนะคะ แล้วไอ้จังหวะเสียจุดโทษเนี่ยก็เป็นจังหวะผิดพลาดแบบของสกอตต์แม็กโทมิเนนั่นแหละ เพราะว่ามันเป็นจังหวะสุดท้ายของเกมแล้วอะนึกออกไหมผู้ตัดสินในสนามเนี่ยนะทุกคนข้างสนามเขาชูว่าทดเวลาบาดเจ็บ4นาที แล้วอันนั้นน่ะมันคือแบบ 90+4 แล้ว แล้วเป็น เตะมุมอะคือ ถ้าเตะมุมลูกนั้นจบบอลออกก็เป่าปี๊ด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 หมดเวลาแล้ว แต่ว่าดันไปทำฟาวล์อันนี้ไม่ละเอียดรอบคอบนะสกอตต์แม็กโทมิเนแม้ว่าช่วงหลังจะ สามารถสอดแทรกขึ้นไปในกรอบเขตโทษสร้างจังหวะหวือหวาให้กับปีศาจแดงได้แต่อันเนี้ยก็ต้องไปแก้ไขไปดูเป็นบทเรียนเพราะว่า2เกมแล้วนะที่สกอตต์แม็กโทมิเนทำทีมเสียจุดโทษแม้ว่าสุดท้ายทีมจะคว้าชัยได้แต่ถ้าทีมคว้าชัยไม่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นปัญหานะแล้วก็ต้องชมอังเดรโอนาน่าด้วยนะคะที่เซฟให้กับปีศาจแดงในเกมนี้นะคะโอ้โห มันต้องสร้างคอนเทนต์อะไรสักขนาดนั้นปีศาจแดงทีนี้หลังจากจบเกมเนี่ยนะคะคือมันก็มีภาพน่ารักน่ารักว่าพออังเดรโอนาน่าเนี่ยเซฟจุดโทษได้เนาะนักเตะปีศาจแดงก็กรูเข้าไปดีใจกับโอนาน่าแต่โอนาน่าเหมือนแบบเราผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาเลยแต่โอนาน่าแบบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทุนไปป้องกันก่อนเดี๋ยวมีเตะมุมคืออาจจะด้วยอะดรีนาลีนหลั่งหรืออะไรหลายๆอย่างก็คือแบบแทบจะไม่ได้โฟกัสกับ เสียงนกหวีดของผู้ตัดสินแล้วนะคะส่วนก็มีภาพบางภาพที่ก็มีสื่อบางสื่อจับเอาไว้นะคะนั่นก็คือ จังหวะก่อนจะจุดโทษเนี่ย มีการอาโชที่ลงมาเป็นตัวสำรองแอบไปยืนย่ำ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 ตรงบริเวณที่ยิงจุดโทษอะนะคือพี่เชื่อว่ามันก็เป็น แท็กติกในเกมอะถ้าถามในจังหวะนั้นนะนักเตะของโคเปนเฮเกนเองควรที่จะมีใครสักคนหนึ่งมายืนคุมตรงนั้นไว้เพราะสมัยนี้ส่วนมากมันจะเป็นแบบนี้คือแบบบางทีเราก็ต้องป้องกันทุกช่องทางนะเพื่อให้ทีมได้ประโยชน์มากที่สุดนะคะ แล้วเดี๋ยวเกมหน้าเนี่ยเจอกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้วันอาทิตย์นี้นะคะคือแผง back four อ่ะน่าจะเป็นตามนี้แล้วแหละเพราะว่า เอริกเทนฮากออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าได้แผง back four ตัวจริงคือต้องเป็นตัวจริงในตอนนี้เพราะว่าเป็นแบ็คธรรมชาติทั้งหมด แม็กไวกำลังมั่นอกมั่นใจก็ควรจะต้องให้ยืนคู่กับวารานเพราะถ้าวารานกับลินเดเลิฟเนี่ยวารานก็เป็นตัวเลือกที่มาก่อนนะคะส่วนเลกิลอนยืนฟูลแบ็กทางซ้ายดาโลยืนฟูลแบ็กทางขวามีแค่นี้แหละ เปลี่ยนตัวไปแล้วไม่ได้ถ้าเปลี่ยนตัวก็ต้องเอาลินเดเลิฟลงมาเป็นฟูลแบ็กเป็นเซนเตอร์อะไรแบบนี้นะคะซึ่ง หลังจากจบเกมเนี่ยนะคะเอริกเทนฮากเนี่ยเขาก็ออกมาพูดถึงเกมนี้นะบอกว่ามันเป็นเกมที่น่าทึ่งโดยเฉพาะนาทีสุดท้าย เสียจุดโทษแบบไม่น่าให้เกิดขึ้นนะอังเดโอนาน่าก็เซฟได้อย่างยอดเยี่ยมแต่จริงๆเนี่ยเทนฮากเขาแอบบอกว่าลูกของแรชฟอร์ดมันควรจะได้จุดโทษไหมแต่ทำไมมันถึงไม่ได้จุดโทษนะแต่ว่าสุดท้ายอ่ะ3คะแนนมาละโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปยังมีนะคะเดี๋ยวเกมนัดต่อไปต้องบุกไปเยือนโคเปนเฮเกนที่เดนมาร์กด้วยส่วนแฮร์รี่แม็กไกวร์เองนะที่ในวันนี้เขาเมื่อคืนนี้เขาได้เสยแต่เขาได้เสยผมแบบเท่ๆไม่ได้เสยแก้เก้อแบบที่ก่อนหน้านี้ทำมาโดยตลอดนะคะคือหลายคนก็ออกมายกย่องแฮร์รี่แม็กไกวร์ว่าเหมือนเอาเปรียบเทียบอะ กับจาดอนซานโช ว่าโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์หรือโดนอะไรก็ตามแต่สุดท้าย ทำหน้าที่ของตัวเองในสนามให้ดี ไม่ต้องไปเถียงโค้ชไม่ต้องอะไรทำหน้าที่ของตัวเองในสนามให้ดีแล้ววันหนึ่งถ้าโอกาสมาถึงแล้วคุณทำได้อะก็ไม่มีใครว่าอะไรคุณได้นะคะผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่างนะคะซึ่งแฮร์รี่แม็กไกวร์เองก็บอกนะว่ามันเป็นชัยชนะที่มีความหมายนะคะ เซฟที่อังเดรโอนาน่าทำไว้ก็สำคัญแล้วก็บอกว่าอยากจะอุทิศเกมการแข่งขันนัดนี้ที่สามารถคว้า3คะแนนมาได้ให้กับเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันนักเตะในตำนานของทีมที่ มีรูปปั้นอยู่ที่ทรินิตี้นะคะแล้วก็ครอบครัวของเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันด้วยบอกว่ามันเป็นสัปดาห์ที่ยากลำบาก แล้วก็ก่อนที่จะลงสนามในเกมกับเชฟยูก็รู้ข่าวนะคะมันก็ส่งอิทธิพลในห้องแต่งตัวเหมือนกันนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็นักเตะก็รวมใจกันจนสามารถคว้าชัยได้ทั้งเกมกับเชฟยูทั้งเกมกับ FC โคเปนเฮเกนนะคะ ทีนี้จริงๆก่อนเกมเนี่ยก็มีพิธีการเหมือนอะไรให้กับเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันด้วยนะคะ มี เดินนำมาเขาเรียกว่าแต่สกอตแลนด์เนาะแล้วก็มีเอริกเทนฮากยืนเดินถือหรีดออกมา แล้วก็ทุกคนก็ไว้อาลัยยืนสงบนิ่งก่อนที่จะเริ่มเกมการแข่งขันถือว่ามีการสูญเสียครั้งสำคัญเลยของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็วงการฟุตบอลอังกฤษ วงการฟุตบอลทั่วโลกนะคะ ทีนี้พี่ชี้ว่ามันเป็นจังหวะที่ดีเหมือนกันนะ คือแม้ว่าในรูปเกมเนี่ยมันจะยังไม่ได้ดีขนาดนั้น ยังเป็นชัยชนะที่ทุลักทุเลอยู่ แต่ว่า 2 นักเตะที่เป็นประเด็นมีคอนเทนต์เป็นกระแสในช่วงหลังเนี่ย สามารถกลับมาอยู่ในความมั่นใจของตัวเอง พี่ชี่มองว่าเรื่องความมั่นใจเนี่ยสำคัญนะ เพราะว่านักเตะเวลาลงไปแข่งขันเนี่ย คือฝีเท้าแหละใช่ มันคือปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ แต่ถ้าคุณมีฝีเท้าแต่คุณขาดความมั่นใจเนี่ย มันก็ส่งผลอย่างมากเราเห็นแล้วกับหลายๆนักเตะ ซึ่งณตอนนี้แฮร์รี่แม็กไกวร์เคยเป็นกองหลังที่ดี เช่นเดียวกันกับอังเดรโอนาน่าเองนะคะ ในตอนที่อยู่กับสโมสรเก่าเขาก็โชว์ฟอร์มได้ดีจนเป็นที่ต้องการในท้องตลาดแล้วแมนยูก็ดึงมานะคะ แต่ว่าด้วยความคาดหวังความกดดันหลายอย่างนะ จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็เลยทำให้ฟอร์มมันออกนอก ลู่ออกนอกทางไป แต่ณตอนนี้อะเชื่อว่าความมั่นใจกลับมาแล้วทั้งสองคนนะคะ แล้วไม่ใช่แค่แม็กไกวร์กับโอนาน่านะ มันกลับมาทั้งทีมมันอาจจะเป็นโมเมนตัมที่ดี ก็ต่อไปเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเอริกเทนฮากเองแหละ ว่าจะต่อยอดกับสถานการณ์ณตอนนี้ของปีศาจแดงอย่างไร ใส่แท็กติก ใส่วิธีการเล่นที่ถูกต้องลงไปเพื่อให้แมนยูเนี่ยกลับเข้าสู่ฟอร์มเก่งสักที คือนะตอนนี้มันยังไม่ใช่ฟอร์มที่ดีที่สุด แต่โมเมนตัมมันเริ่มมา ความมั่นใจของนักเตะมันเริ่มมีให้เห็นนะ ซึ่งโอนาน่าเองนะคะ ที่ช่วยเซฟจุดโทษในนาทีสำคัญให้กับปีศาจแดงเนี่ย เขาก็ออกมาเหมือนแบบถ่อมตัวเองเหมือนกันนะ บอกว่าจริงๆแล้วเขาแค่ทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ ที่สำคัญที่สุดคือเจอกับทีมแกร่งและสามารถคว้าชัยได้พิชชี่แอบคิดเดี๋ยวโคเปนเฮเกนนี่ทีมแกร่งเหรอ แต่ก็อาจจะเป็นว่าเมื่อวานนี้โคเปนเฮเกนเล่นกับปีศาจแดงแล้วทำได้ดี แล้วก็บอกว่าโอนาน่าเขาก็บอกว่าเขามีความสุขนะ ที่สามารถคว้าชัยชนะได้นะคะ จริงๆปีศาจแดงเนี่ยเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่มีผู้เล่นสำคัญสำคัญเยอะก็แค่รอเวลาตอนนี้พยายามที่จะรักษาผลงานต่อไป ก็ค่อยๆค้นพบฟอร์มของตัวเองอย่างช้าๆอะไรแบบเนี้ยนะ ทีนี้ เอริกเทนฮากเนี่ยเขาออกมาพูดถึงคริสเตียนเอริกเซนด้วยนะ คือพิชชี่ก็แอบงงว่าเทนฮากบอกว่าคริสเตียนเอริกเซนเนี่ยเขา มีผลกระทบมี feedback มี Impact ต่อเกม แต่ทำไมไม่ให้ลงตัวจริงไปเลยไม่เข้าใจ คือในจังหวะที่เอริกเซนอยู่ในสนามแล้วเป็นตัวจริงหรือว่าดูจากหลายๆเกมก่อนหน้าเนี่ยก็เห็นว่าคริสเตียนเอริกเซนเนี่ยเป็นนักเตะคนสำคัญที่ทำให้ฟอร์มของแมนยูมันดูดีขึ้นแล้วทีมสามารถคว้าชัยได้ อ่ะซึ่งพอหลังจากจบเกมเนี่ยหลายคนก็ออกมาอวยทั้งอังเดรโอนาน่าอวยทั้งแฮร์รี่แม็กไกวร์นะหนึ่งคนที่ออกมาอวยด้วยนั่นก็คือเมซุตโอซิลนะคะอดีต playmaker คนดังนะคะที่ร่วมแสดงความยินดีเขาก็บอกว่าแม็กไกวร์และโอนาน่าเนี่ยสมควรได้รับสิ่งนี้ดับเสียงของอคติได้ทั้งหมดนะคะซึ่งคนก็คิดเห็นแบบนั้นแหละพี่ชี่ก็รู้สึกว่าทำดีก็ต้องชมนะคะสำหรับโอซิลเองเนี่ยก็เคยโดนตำหนิอย่างหนักเหมือนกันนะโดยเฉพาะตอนที่เล่นให้กับทีมชาติเยอรมันโดยเขาถึงขั้นเคยบอกตอนนั้นบอกว่าในสายตาของอดีตประธานสหพันธ์ฟุตบอลเยอรมันอย่างไรฮาร์ดกรินเดลแล้วก็ผู้สนับสนุนของอดีตประธานสหพันธ์เนี่ยนะเขาเป็นคน เยอรมันที่เวลาเราชนะแต่ผมเป็นคนลี้ภัยคนหนึ่งเวลาทีมแพ้เหมือนกับแบบก็เคยโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักแล้วก็สามารถกลับมาได้สำหรับเมซุตโอซิลซึ่งก็หวังว่าทั้งแฮร์รี่แม็กไกวร์ทั้งอังเดรโอนาน่ากับ สิ่งที่เกิดขึ้นในเกมนั้นเนี้ยจะช่วยทำให้ทั้งสองคนกลับมาอยู่ในทิศทางที่ดีของตัวเองนะคะซึ่งหลังจบเกมเนี่ยกุนซือของโคเปนเฮเกนเองเขาก็ออกมาบ่นนะว่าแบบก็เสียดายอะทีมควรจะมี1คะแนนเป็นอย่างน้อยแต่ว่าก็พลาดไปว่ามันก็เป็นจังหวะของเกมก็ทำไม่ได้เองก็ต้องยอมรับ เพื่อนๆคิดเห็นกับเกมนี้ว่าอย่างไรพี่ชี่ว่ามันยังไม่ดีที่สุดแต่ว่าชนะก็ดี เหนื่อยนะถ้ายังเล่นได้แบบ3เกมที่ผ่านมาแล้วนัดต่อไปจะต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์เล่นในบ้านนะคะเพราะว่า แฮร์รี่แม็กไกวร์แม้ว่าจะฟอร์มดีแต่เมื่อวานก็มีจังหวะหลุดให้เห็นเหมือนกันแล้ววารานกับแม็กไกวร์เนี่ยไม่ใช่กองหลังที่มีความเร็วขนาดนั้นนะคะ พอไปเจอเกมเร็วๆระบบดีๆของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์นี้ ก็กลัวว่าเดี๋ยวถ้าเจอ ฟิลโฟเดนเจอโดกูเจอฮาแลนด์เนี่ยมันจะประกบไม่ทันเพราะว่า3เกมก่อนหน้านี้ที่เราชนะมาระดับของผู้เล่นวิธีการเล่นของผู้เล่นทั้ง3ทีมเนี่ยมันก็ ยังไม่ได้เร็วแล้วก็ยังไม่ได้ดีเท่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ชนะเรียกความมั่นใจและค่อยๆ เล่นใน game plan ของตัวเองเชื่อว่าแมนยูแม้ว่าจะเล่นในบ้านนะคะในเกมวันอาทิตย์นี้แต่ก็น่าจะยังรับให้แน่นแล้วรอจังหวะโต้กลับคล้ายๆกับที่ทำในเกม นัด ฤดูกาลที่แล้วที่แมนยูสามารถคว้าชัยเหนือแมนเชสเตอร์ซิตี้ในโอลด์ทราฟฟอร์ดได้นะคะแล้วก็ จะได้คาเซมิโร่น่าจะได้คาเซมิโร่ยืนกลับมาบัญชาการเกมแดนกลางด้วยก็เดี๋ยวรอลุ้นไปเกมต่อเกมนะตอนนี้ก็ เสพความสุขให้เต็มที่กับ3คะแนนที่ทำได้แล้วในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะคะ อ่ะหลังเกมประมาณนี้แล้วกันนะคะมาช้าไปหน่อยมาช้าดีกว่าไม่มาเนาะก็ติดภารกิจงานหลากหลายอย่างเหลือเกินพีชี่ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกันนะคะฝากติดตามกันทุกช่องทาง Facebook YouTube TikTok นะคะ สปอนเซอร์ท่านไหนสนใจอยากจะสนับสนุนการติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ฝากช่วยไลค์ช่วยคอมเมนต์พูดคุย แล้วก็ช่วยแชร์ให้กันด้วยก็จะน่ารักมาก วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย